อะไร
อ่านี่มา
ทำ อะไรมัน
อะไรนะ เอาไหนดูซิลองลองลองถือดูซินักมา เอาถือสองมือ
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นรถตำรวจกันครับ
อ๋อ อ๋อ รถคันใหม่ใช่ไหมไหนโชว์หน่อยสิ โชว์รถคันใหม่หน่อยสิ
พี่จอยไปไหน
Marvin kidTV สวัสดีค่ะ สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ วันนี้มีมีของมาส่งให้น้องมาวินด้วย เป็นอะไรนะ วินอยากเลยยัง ทำสื่อแล้ว
แกะออกกันเลย
แกะออกแล้วอ๋อแกะเป็นไหม
ให้แม่ให้ไปแกะ
อ๋อให้แม่แกะให้ อ๋อเดี๋ยวมาแกะกันดูดีกว่าว่าเป็นอะไร
อะไรอ่ะ
น้องวินคิดว่าเป็นอะไรล่ะ
เป็นรถตู้
เป็นอะไรนะ
รถตู้
เป็นรถตู้ <laughs> อ่าไหนลองดูซิอะไรอยู่ในถุง
อะไร
อ่ะ คืออะไรโอ้โห
มา
โอ้ โห ว้าว
โอ้ แก
เป็นอะไรนะ
รอด
โอ้เป็นรถ โอ้ไหนแกเป็นไหม
แก เก่งไหม
เอาแกะตรงนี้เดี๋ยวไหมอ่าแกะดูซิวันนี้น้อง มาวินได้ของเล่นใหม่เป็นอะไร อ่าไหนดูซิ
เฮ้ย
โอ้โห
ไม่ที่มันแคบเลย
โอ้
เฮ้ย
โอ
ไม่ใช่ไหม
้เป็นรถคันใหม่รถอะไรน้องวินรู้จักไหม
รถตู้
มาวินรู้จักไหม
ไฟ
เขาเรียกรถอะไร <laughs> ไหนดูไม่มีต้องใส่ถ่านก่อน
ใช่ตำรวจค่อยจ่ายให้ให้ทอดออกนะ
เอา
น้องตั้มเป็นเลย
ไม่
เดี๋ยวเราไปเจอกัน
นี่ว่าน้องวินได้ของเล่นใหม่นะคะ วันนี้เป็นรถตำรวจ
อันนี้อะไร
แปลงร่างได้ด้วยรู้ไหม
นี่อะไรเนี่ย
มาวินรู้ไหมมันแปลงร่างอะไรกันเนี่ย
นี่อะไรมันนะ นะอยู่ข้างหลังนะ
ไหนนั่นแหละตัวเดี๋ยวมันแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้
ฮะ เรียกว่า
อ๋อ
เฮ้ย
โอ้รถมาวินมัน
เอาใส่กล่อง
อ๋อตอนนี้ยังไม่มีฐานใช่ไหม เดี๋ยวพ่อเฒ่าไปซื้อฐานให้นะคะ
นี่นี่มันเอาไอ้นี่ออกมา
อ๋อ
นะ อืมข้อสี่อะไรนะ
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวรอรอรอ ชอบไหมมาวินชอบไหม
เอาใส่ค่ะ
โอ้ตื่นเต้นมาก
ใส่ เต็ม
โอ้เขาเรียกรถอะไร
รถรถตำรวจ
รถตำรว
ไม่บอกว่า
จ ใช่ไหมอ๋อ ไหนดูสิให้แม่ดูสิอ้าว เป็นแบบโรบอทนะคะรถรถแปลงร่างได้ เหมือนอะไรน้องมาวินรู้จักไหมเหมือนทรานส์ฟอร์เมอร์
ฮะ อืม เหมือนเหมือนแบบตำรวจนะ
อ๋อ
ไอ้ตัวเดียวกัน
เอา
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นรถตำรวจกันครับ
อ๋อ รถคันใหม่ใช่ไหมไหนโชว์หน่อยสิ โชว์รถคันใหม่หน่อยสิ
อุ้ย
โอ้ยจับสองมือโอ้
นี่มันรถบังคับรถรถ
อ๋อไม่ใช่รถบังคับอันนี้
รถคง
ไม่ต้องใส่ถ่านใช่ไหมต้องใส่ถ่านก่อนรอถ่าน
ฮะ ตัวมันวิ่งแบบนี้
อ๋อมันวิ่งได้ เดี๋ยวมาวินรอดู
ไหนอะมาอยู่
รออะไรตอนนี้
มาอยู่มา
ยัง
ไฟอะ
เราก็เท่าไปซื้อถ่านใช่ไหม
เวนี่มันมีไฟแบบนี้
โอ้มันมีไฟด้วยไหนดูซิไหนดูซิมันจะเป็นแบบไหนโอ้ มันจะเป็นแบบนั้นเลย
โอเคข้างบนแบบนี้
อืม อ่าตอนนี้นะคะใส่ถ่านเรียบร้อยแล้ว รถน้องมาวินเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้ยังไงใช่ไหมมาวินไหนมาวินทำดูสิ โอ้ ว้าว โอ้เป็นอะไรเป็นอะไรมาวินเอาเป็นหุ่นยนต์
เอ๊ะ
โอ้ เอาไหนดูสิมาวินไปดูสิ โอ้ไปได้แล้วนะ
ผมว่าไปดึงไอ้นั่นออก
โอ้ โอ้ มาวินชอบไหม
มันออกเลย
โอ้ยิ่งบักเดียวเลยมาวิน
ฮะ
อ๋อ โอ้
ไม่ต้องไปหยิบอะไรหรอกมันก็มาได้เอง
อืม อืม โอ้ย
เอาลบตัวเดียวมาวินลบเดี๋ยวมันยิงมาวินเร็วลบเร็วลบเร็ว
โอ้ โอ้ โอ้วินมารอบนั่งเมย์แล้วเหรอ โอ้ อ้าวตอนนี้นะครับรถตำรวจกำลังไล่จับผู้ร้ายแล้วใช่ไหม โอ้ผู้ร้ายวิ่งหนีแล้วโอ้ผู้ร้ายวิ่งหนีแล้ว โอ้ ผู้ร้ายกำลังวิ่งหนีแล้ว โอ้ โอ้ โอ้
พี่จอยไปไหน
โอ้โอ้ โอ้
กลายเป็นหลอดปลอมแน่นอน
โอ้ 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 ตอนนี้นะครับ รถตำรวจของน้องมาวินนะครับ กำลังแปลงร่างแล้วนะครับโอ้ชนชน โอ
มันจับเออเออ้ เอานั่นแหละ
อ๋อ
มันหับเดียวแม่ เอ็มกินไปเดียวแม่ นะแล้วถ้าเอาข้าวให้เดียวอ่ะ
โอ้ มาวินก็ต้องปิดก่อน ต้องปิดก่อนถึงจะเข้าได้
นะ โอ้ย
โอ้โอ้โอ้ โอ้แปลงร่างอีกแล้วแปลงร่างอีกแล้ว โอ้รถน้องมาวินกำลังจะแปลงร่างอีกแล้ว
ไหนอะไหนอะเอ้ย
โอ้โอ้ โอ้โอ้ พยายามจะเอารถเข้าไปในกล่องลังนะคะ มันเข้าไม่ได้เลยหรอกเข้าไปพลือล่ะ
อ่า
มาวินก็ต้องปิดมันก่อน
แม่เป็นปี
เอา
แม่
ปิดมาสิ เอาปิดเลยปิดสวิตช์เลย อ่า
ใส่ก้อน
เก็บแล้วเหรอครับ
อะไรอะ ฮะ แมวใส่ให้ที่
เอาไว้ลองลองใช้ดูสิ
เขา
อืม อืมเล่นเสร็จแล้วใช่ไหม เล่นเสร็จแล้วก็ต้องเก็บไว้ให้เรียบร้อยใช่ไหมครับ อ๋อ เก่งมากอ้าว เก็บเลย
เก็บที่ตรงกลางได้เลย
เอาเก็บไว้เลยใช่ไหมเล่นเสร็จแล้ว
ไหมเรา
โอ้สำหรับคลิปนี้นะคร
กดัใส่ทันนี่เราไปซื้อไหมในก็มีตังค์หน่อย
บ น้องมาวินก็ต้องลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้าอย่าลืมอะไรนะ อย่าลืมกดอะไรนะ
โอเคกดใช้กดกระดิ่ง
โอ้โห อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องมาวินด้วยนะคะเอาบ๊ายบาย บ๊ายบา
ไม่นี่ก็
ย
กดตรงไหนอ่ะ แดง